ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Technical Focus นะประจำวันที่ สาม ตุลาคมนะครับ ก็มีผมกมลเดชชูจิตนะครับนักวิเคราะห์หลักทรัพย์นะครับปัจจัยทางด้านเทคนิคนะบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะครับดำเนินรายการเช่นเคยนะครับ ก็ Set Index เมื่อวานครับปิด หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้าจุดสี่หก จุดนะลบไป หนึ่งจุดเก้าเจ็ด จุด หรือว่าลบไป ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะปริมาณการซื้อขาย สี่หมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบหก ล้านบาทนะครับก็ ต้องบอกว่าตัว Set Index เองนั้น ลงมา test ที่บริเวณ low สำคัญที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด จุด แล้วก็เป็นแนวรับเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ ก็ พอลงมาถึงบริเวณดังกล่าวก็มีความพยายามที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับ ก็ กลับขึ้นมาได้อยู่พักหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังคงมีความผันผวนหรือว่ามีแรงขายกดดันลงมาทำให้ตลาดนั้นกลับมาปิดลบนะครับ ก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งก็เป็นหุ้น ขนาดใหญ่ที่ เรียกว่ามีความผันผวนอย่างเดลต้านะครับทำให้มีผลกับดัชนีค่อนข้างมากนะครับทำให้ดัชนีนั้นมีแรงเหวี่ยงทั้งขึ้นและลงนะครับ ก็ สร้างความผันผวนนะไปดูแท่งเทียนเองถ้าด้านซ้ายมือก็จะเห็นว่าตัว Set Index เองนั้น ตัวแท่งเทียนหรือ body ของแท่งเทียนนั้นมีลักษณะที่แคบลงนะครับก็เป็นลักษณะเป็น spinning top นะครับแล้วก็ มีตัว shadow หรือว่า หางทั้งด้านบนด้านล่างนะครับก็แสดงว่ามี แรงขายที่ชะลอลงแต่ว่ายังมีความผันผวนอยู่นั่นเองนะครับมีการสวิงขึ้นลงอยู่ในกรอบนะครับ ก็ ทำให้ ในนี้เองก็ยังมองในลักษณะ คล้ายๆเดิมก็คือตลาดนั้นยังมีความผันผวนอยู่แล้วก็มีโอกาสที่ จะลงมาเทสบริเวณแนวรับแต่ยังคาดหวังการฟื้นตัวอยู่เนื่องจากว่าบริเวณหนึ่งสี่หกหนึ่งนั้น เป็นโลสำคัญที่ พอดัชนีลงมาแล้ว มีการฟื้นตัวเกิดขึ้นก็เลยยังให้ น้ำหนักกับ การฟื้นตัวที่บริเวณนี้อยู่นะเพราะฉะนั้นแนวรับยังคงเดิมไว้ที่ หนึ่งสี่หกห้า หนึ่งสี่หกหนึ่ง นะครับก็ เป็นกรอบแนวรับที่คล้ายคลึงกับเมื่อวานนี้นะครับตัวของแนวต้านก็ยังเป็น หนึ่งสี่แปดศูนย์ หนึ่งสี่แปดห้า เพราะฉะนั้นตัวของ set Index เองก็คาดว่ามีโอกาสที่จะเล่น sideway และผันผวนครับ สวิงขึ้นลงในกรอบนี้อยู่นะครับสำหรับตัว set Index นะครับตัว set ห้าสิบ เองก็ เป็นลักษณะเหมือนกันนะครับมีความสวิงค่อนข้างมากเมื่อวานนี้นะครับ มีการลงมา test low แล้วก็พยายามฟื้นตัวกลับนะครับแล้วก็ ลักษณะ body ที่ค่อนข้างแคบเกือบจะเป็น doji เลยครับตัวของแนวรับนะครับของ set ห้าสิบ เองก็ แปดเก้าห้า แปดเก้าสอง นะครับแล้วก็เซต ตัวของแนวต้านก็ สามเก้าศูนย์แปด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะเป็น กรอบแนวรับแนวต้านของ set ห้าสิบ นั่นเอง ครับก็ไปดูตาราง indicators กันก่อนนะครับตัว Set Index เมื่อวานนี้ปิด หนึ่งสี่หกเก้า นะครับจุดสี่หกก็ จะเห็นว่าตัว อี เอ็ม เอ สิบ วันนั้นอยู่ที่ หนึ่งสี่เก้าหกนะค่อนข้าง ห่างกับ ระดับ Set Index ในปัจจุบันค่อนข้างมากก็แสดงให้เห็นว่ามีตัว Set Index เองเนี่ยแกว่งตัวมาค่อนข้างลึกนะครับแล้วก็ห่างจากเส้นค่าเฉลี่ยไปค่อนข้างมากนะครับตัว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วัน หนึ่งห้าสองห้า นะครับ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองนะครับก็ เห็นว่า อี เอ็ม เอ สิบ วัน ห้าสิบ วัน สองร้อย วันยังคงเป็นการเรียงลง ลงมาอยู่นะครับนำโดยตัว อี เอ็ม เอ สิบ วันนะครับ วี แวป สี่หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง นะครับก็ ยังใกล้เคียงกับตัว ตัว Set Index เมื่อวานนี้นะครับแต่ว่ายัง เรียกว่าตัว Set Index เองยังคงปิดต่ำกว่าระดับดังกล่าวก็ยังเป็น bearish sentiment อยู่ อาร์ เอส ไอ นะครับ oversold มากนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Modified Sto ก็ over oversold มาก่อนแล้วนะครับอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ สองตัวนี้เองทั้ง อาร์ เอส ไอ และ Stochastic ก็บ่งชี้ถึงภาวะ oversold เพราะฉะนั้น เวลาลงมาแนวรับหลักๆนะครับก็มีความพยายามที่จะฟื้นตัวกลับเหมือนกันเพราะว่า Set Index นั้นค่อนข้าง oversold นะครับตัวของ ปริมาณการซื้อขายนะครับต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ห้า วันอยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หดตัวลงไป สองเปอร์เซ็นต์ ก็ ปริมาณการซื้อขายก็บ่งบอกถึงตัว Set Index เองก็ เรียกว่าแรงขายมันชะลอลงไปนะครับแต่ว่า แรงซื้อยังไม่มาเหมือนกันตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็ ยังคงติดลบต่อเนื่องเลยครับลบไป สิบหก จุดแล้วนะครับก็ เรียกว่าลบ มาตลอดสัปดาห์เลยครับสำหรับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับก็ตัว เครื่องมือ Indicator ครับยังคงเป็น bearish นะครับทั้ง เก้า เครื่องมือเลยนะครับ สำหรับ Set Index ตัว set ห้าสิบ เองก็ ปิดที่ เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับก็ยังคงเป็นเลนการเล่นต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สิบ วัน ห้าสิบ วัน สองร้อย วันนะครับอันนี้ก็เป็น bearish sentiment มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับก็ ตัว วี แวป เองอยู่ที่ เก้าร้อย จุดนะครับต้องบอกว่า ขออภัยว่าตัว วี แวป นั้นถือว่าเป็น bullish นะแต่ว่าถ้าไปดูในรายตัวเองแล้วตัวที่โดดเด่นเมื่อวานจะเป็น Delta ก็ ทำให้ให้ในภาพรวมนั้นจริงๆแล้วยังผันผวนอยู่นะครับสำหรับ set ห้าสิบ ตัวของ อาร์ เอส ไอ Stochastic ยัง เรียกว่าเป็น oversold มากๆนะครับ ตัว volume การซื้อขายนะครับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็เป็นลบนะครับ ลบมา สิบ จุดนะครับ ก็ จริงๆแล้วตัว indicator เนี่ยเป็น เป็นลบ เจ็ด ใน เก้า เครื่องมือนะครับ ก็ อาจจะมีตัวหุ้นบางตัวที่ฟื้นตัวใน set ห้าสิบ อย่างเช่น Delta เป็นต้นนะครับ ทีนี้เราไปดู ตัวของคาดการณ์แนวโน้มวันนี้นะครับอพอเป็นแบบนี้นะครับ ตัวของแท่งเทียนเองก็เป็นลักษณะเป็น spinning top นะครับ ยังคงเป็นการเล่นต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สิบ วัน ห้าสิบ วัน สองร้อย วันลงมาต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าด้วยภาวะ oversold อย่างมากนะครับ บ่งชี้ด้วยตัว อาร์ เอส ไอ และ Stochastic เนี่ยก็ ยังยังคาดหวังการฟื้นตัวอยู่ที่บริเวณแนวรับหลัก เพราะฉะนั้นยังวางกรอบแนวรับไว้ที่เดิมก่อนนะ หนึ่งสี่หกห้า หนึ่งสี่หกหนึ่ง นะครับ ส่วนแนวต้านก็ หนึ่งสี่แปดศูนย์ หนึ่งสี่แปดห้า นั่นเองนะครับ ตัวของ set ห้าสิบ เองก็ เริ่ม ยังมีความผันผวนเช่นเดียวกันนะครับ แนวรับยังวางไว้ที่เดิมนะ แปดเก้าห้า แปดเก้าสอง แนวต้านก็ เก้าศูนย์แปด เก้าหนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่นักลงทุนที่ได้พิจารณาซื้อมาตามแนวรับนะครับ ในกรณีที่ตลาดยังผันผวนแบบนี้ก็จังหวะ rebound หรือว่า test ตามแนวต้านยังเป็นจังหวะขายก่อนนะครับ ส่วนใครที่ ไม่มี position อาจจะรอดูตามแนวรับหรือ wait and see ก่อนก็ได้นะครับ ตัวของ หุ้นนะครับที่คิดว่ายังมีสภาพคล่องอยู่ หรือว่ายังมีเม็ดเงินเข้ามาหมุนเวียนอยู่ก็กลุ่มโรงพยาบาลนะครับ อย่าง บี ดี เอ็ม เอส บี เอช BCH นะครับ ตัวของ ไอ ซี ที อย่าง Advance True Thaicom นั่นเองนะครับ ตัว Tourism อย่าง Mint เอราวัณนะครับ แล้วก็ Electronic อย่าง Hana KCE เอส เอ็ม ที ก็ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่มที่ คล้ายๆกับ defensive play หน่อยๆนะครับ อย่างกลุ่มโรงพยาบาลหรือกลุ่ม ไอ ซี ที แล้วก็อาจจะเป็นกลุ่มที่ได้อานิสงส์จากค่าเงินบาท เพราะตอนนี้ค่าเงินบาทล่าสุดก็มาแตะ สามสิบเจ็ด แล้ว อันนี้ก็เป็น เรียกว่าเป็นการอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับ ตัวของกลุ่ม ที่โฟกัสในวันนี้ก็อย่างที่เรียนไปก็กลุ่มโรงพยาบาลนะครับเป็น defensive นะตัว technical สัญญาณเนี่ยอย่างเริ่มเป็นลบมากขึ้นนะครับ แต่ว่า กรอบการเคลื่อนไหวยังเป็นบวกอยู่ หมายถึงว่ายังเป็นอยู่ในแนวโน้มที่เป็น sideway ถึง sideway up ได้อยู่นะเพราะฉะนั้น action เองก็ ลักษณะการเข้าไปเก็งกำไรก็เป็นการซื้อเมื่ออ่อนตัวเป็นหลักนะครับ ตัวของ Stock in Trend วันนี้ ADVANC BCH KCE แล้วก็ ERW นั่นเองนะครับ ตัวของ Trading Buy จะเป็น Sappe เอส เอ็ม ที Warwick แล้วก็ ซี เอช จี นะ ไปดู Trading Buy กันก่อนนะตัว Trading Buy เองตัวตัวแรก Sappe นะครับ Sappe เองก็ปิดที่ แปดสิบสามจุดสองห้า นะครับ เป้าหมายระยะสั้น แปดสิบสี่จุดห้า แปดสิบหกจุดห้า นั่นเองครับต่ำกว่า แปดสิบจุดเจ็ดห้า ก็เป็นการ stop loss ครับ Warwick ปิดที่ เก้าจุดศูนย์ห้า ครับ เป้าหมายระยะสั้น เก้าจุดสาม เก้าจุดห้า นะครับ ต่ำกว่า แปดจุดเจ็ด ก็เป็นการพิจารณา stop loss เช่นเดียวกัน เอส เอ็ม ที ก็ เราเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ recommend ต่อเนื่องมานะครับ ปิดที่ ห้าจุดสี่ ครับยังเป็นการขึ้นต่อเนื่องมา แล้วก็เป้าหมายระยะสั้นยังอยู่ที่ ห้าจุดหกห้า ห้าจุดแปดห้า นั่นเองนะครับ ต่ำกว่า ห้าจุดหนึ่ง ก็ต้องพิจารณา stop loss โดย ซี เอช จี นะครับ สามจุดสองแปด เป้าหมายระยะสั้นยังอยู่บริเวณโซนเดิม สามจุดสามแปด สามจุดสี่สี่ นะครับ ปรับ ต่ำกว่า สามจุดหนึ่งแปด ก็เป็นการพิจารณา stop loss เช่นเดียวกันไปดู Stock in Trend กันก่อนนะครับ ตัวแรกจะเป็น ADVANC ADVANC เองก็ ปิดที่ สองสองแปด นะครับยังเป็น recommend มาจากเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ ก็ กรอบการเคลื่อนไหวเป็นลักษณะของเป็น up trend อยู่นะครับ แล้วก็ เป็น sideway up ขึ้นมาอยู่นะครับแล้วก็ยังรักษาโมเมนตัมเหนือ อี เอ็ม เอ สิบ วันนะครับ เป้าหมายระยะสั้นยังคงเดิมไว้ที่ สองสามสอง สองสามหก นะครับแนวรับ สองสองสี่ สองสองหนึ่ง นั่นเองนะครับ ต่ำกว่า สองสองหนึ่ง ก็พิจารณา stop loss ครับสำหรับ BCH นะครับก็ มองว่าในระยะสั้นค่อนข้างเด่นนะครับ แล้วก็เลือกเป็นหุ้นเด่นวันนี้นะครับปิดที่ ยี่สิบจุดหนึ่ง นะครับ แนวต้านเป้าหมายระยะสั้นๆก็ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบจุดเก้า นะครับ แนวรับ สิบเก้าจุดเจ็ด สิบเก้าจุดสาม นั่นเอง ต่ำกว่า สิบเก้าจุดสาม เป็นการพิจารณา stop loss นะครับ ก็การเคลื่อนไหวนะเป็น ลักษณะของ up trend นะ volume เริ่มขยับดีขึ้นนะมากกว่าค่าเฉลี่ย ห้า วันนั่นเอง ก็เป็นตัว drive ที่ให้ราคานั้นน่าจะมีโมเมนตัมต่อเนื่องได้นะครับ ตัวของ KCE นะครับ KCE เองก็ปิด ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับ ก็เป้าหมายระยะสั้น ห้าสิบเจ็ดจุดห้า อ่า ห้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็เป็นการเล่นกับกรอบ up trend นะ แล้วก็ แนวรับ ห้าสิบสามจุดห้า ห้าสิบสองจุดห้า นั่นเองนะครับ ก็ยังคงเป็นภาพ sideway up อยู่สำหรับ KCE นะครับ ต่ำกว่า ห้าสิบสองจุดห้า เป็นการพิจารณา stop loss ครับ ตัวของ ERW นะครับ ERW เองก็ เรียกว่ามีภาพ sideway ถึง sideway up อยู่นะครับ ก็กรอบการเคลื่อนไหวยังเป็น up trend อยู่ แล้วก็ เมื่อวานปิด ห้าจุดหก นะครับ ห้าจุดหก แล้วก็ยังพยายามที่จะ pick up ขึ้นมาเหนือ อี เอ็ม เอ สิบ วันนะครับ การปิดเหนือ อี เอ็ม เอ สิบ วันจะมีโอกาส ให้ขึ้นไป test บริเวณ high เดิมอีกครั้งหนึ่งนะ ห้าจุดแปดห้า แล้วก็ หก บาท แนวรับ ห้าจุดสี่ห้า ห้าจุดสาม นะครับ ต่ำกว่า ห้าจุดสาม ก็ต้องพิจารณา stop loss ด้วยนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับของรายการ Technical Focus ในวันนี้นะครับ เชิญพบกับรายการถัดไปได้เลยครับ วันนี้สวัสดีครับ